อ่ะทีนี้เรามาดูผู้หญิงคนหนึ่งเธอเป็นเจ้าของร้านเค้กค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆก็มีผู้ชายสองคนเดินเข้ามาตอนแรกหลานวิ่งมาตามเธอนึกว่าลูกค้า
อืม
ที่ไหนได้เดี๋ยวคุณดูภาพวงจรปิดนะ เนี่ยมากันสองคนผู้ชายค่ะ จอดหน้าร้านเค้กเดินเข้าร้านเค้กเป็นใครก็ต้องนึกว่าลูกค้า
อืม
นะสุดท้ายแล้วมาทำร้ายเธอสาหัสเลยนะคะ นี่คือวงจรปิดที่จับภาพได้นะคะ เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมค่ะ มีทั้งเด็กสองขวบซึ่งเป็นลูกสาวของคนเจ็บอยู่ในร้านด้วยนะคะนี่รอยแผลที่ถูกฟันค่ะรู้ไหมเธอถูกทำร้ายเนี่ยขนาดที่ว่าเอามีดมาฟันหัวเธอตบเธอตีเธออย่างหัวเนี่ยเย็บไปแปดเข็มนะคะรอยแผลที่เห็น โอ้โห แล้วเธอก็งงว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นใครไม่รู้จัก นะคะตอนนี้แจ้งความแล้วนะคะนำหลักฐานทั้งหมดไปที่สภ.ตาคลีค่ะยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะเธอเจ็บเลยนะคะโหดเหี้ยมอุกอาจและเจตนาฆ่าเลยค่ะ นักข่าวก็เลยไปถามนะคะกับคนเจ็บชื่อว่าคุณแนนคุณแนนอายุยี่สิบเก้ายังพกผ้าพันหัวอยู่เลยค่ะเธอบอกว่าเอาอย่างนี้เธอไม่รู้จริงๆว่าสองคนนั้นเป็นใครแล้วนี่คือร่องรอยคือมาทุบทำลายข้าวของโต๊ะพังเลยนะคะ ข้าวของเสียหายนะคะ ตอนนั้นเธออยู่หลังร้านค่ะแล้วหลานเฝ้าหน้าร้านอย่างที่บอกค่ะหลานเดินมาบอกว่ามีผู้ชายมาหาเธอก็นึกว่าลูกค้าสั่งเค้ก พอเดินเข้าไปหาปรากฏว่าเอ๊ะ เหมือน มีการแจ้งชื่อด้วยว่าสองคนนี้ชื่ออะไรคนหนึ่งชื่อแชมป์คนหนึ่งชื่อเหี่ยวค่ะหรือเรียกกันเนี่ยแหละไอ้แชมป์ไอ้เหี่ยวเธอก็เลยจำชื่อได้แล้วหนึ่งในนั้นปรีมาหาเธอแล้วพูดประโยคนึงก่อนที่ทำร้ายเธอนะบอกมึงไปปากดีอะไรกับพี่ตั้ม พี่ตั้มคือใครเธอก็งงนะพี่ตั้มสั่งกูมาจากนั้นใช้ของแข็งตีหัวเธอเลยค่ะเอาหมวกกันน็อกฟาดเธอไม่ยั้งแล้วก็หนีไปเลยนะเธอหัวแตกเลยอะค่ะ จากนั้นนะคะเห็นบอกว่าใจแข็งเธอนี่ก็อึดเหมือนกันนะขนาดเลือดไหลนะตามไปถึงสถานีรถไฟตาคลีแต่เนื่องจากว่าหัวเธอแตกเยอะเย็บแปดเข็มอะเลือดไหลเยอะมากเธอต้องหยุดวิ่งแล้วไปหาหมอก่อนค่ะคาดว่าเธอคิดอย่างนี้เธอก็ลองคิดเอ๊ะเธอมีเรื่องกับใครหรือเปล่าจำได้ว่าสองอาทิตย์ที่ก่อนสองอาทิตย์ก่อนเกิดเหตุอะนะ เธอเคยขับรถไปแล้วจอดเพื่อเอาเค้กลงจากรถตอนนั้นมีรถคันนึงจอดต่อท้ายเธอแล้วก็เดินลงมาแสดงตัวว่าเป็นข้าราชการบอกให้เธอขยับรถเธอก็บอกว่าเดี๋ยวขนเค้กแป๊บหนึ่งนะคะขนเสร็จก็จะขยับให้ปรากฏว่ารถคันนั้นมีผู้หญิงคนหนึ่งลงมานะผู้หญิงคนนั้นเธอก็ไม่รู้จักนะเดินลงมาแล้วถอดแมสตัวเองอะค่ะแล้วก็พูดคำว่าจำหน้ากูไว้ เธอก็เลยตอบกลับไปว่ากูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเธอก็เหมือนกับตอบโต้ไปเหมือนกันแหละก็ไม่รู้ว่าใช่เหตุการณ์นี้หรือเปล่าที่เชื่อมโยงทำให้เธอถูกตีหลังเกิดเรื่องมีข้อความปริศนาค่ะส่งมาหาเธอพยายามจะกล่อมเธอนะคะบอกไม่ให้เอาเรื่องเพราะว่าผู้ชายที่ชื่อตั้มเป็นตำรวจในพื้นที่
อ้าวซะอย่างนั้น
อันนี้คนขู่ที่เป็นคนบอกเธอนะตอนแรกเธอไม่รู้จักหรอกว่าตั้มคือใครลองฟังดูค่ะ
ผู้ชายก็เลยถามว่ามึงปากเลยแล้วกับพี่ตั้ม มึงทำอะไรพี่ตั้มพี่ตั้มบอกให้กูมามึงทำอะไรเขาอะไรประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ปรี่เข้ามาทำร้ายร่างกายเราเลย ตอนแรกก็เข้ามาทำร้ายคนเดียว เหมือนเราก็สู้อะค่ะ สู้เราก็สู้ ก็เหมือนสู้กันไปสู้กันมา แล้วอีกคนนึงเลยเข้ามา เข้ามาทำร้าย ใช้อะไรไม่รู้ค่ะ ตี ตีข้างหลัง แล้วก็ถอดหมวกกันน็อก แล้วก็ฟาดฟาดฟาดมาที่เราอย่างเงี้ย แล้วพอเขาถอดหมวกกันน็อกเราเลยเห็นหน้าเขาก็เลยรู้ว่าเป็นใครเงี้ยค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มีเรื่องกับตำรวจที่ชื่อตั้มอยู่ค่ะ แล้วเขาสั่งให้มาก็เลย
แล้วพี่รู้จักไหมคะว่าอ่าคนชื่อตั้มนี่เขาเป็นใครครับ
รู้ค่ะ เพราะว่าวันที่ที่ทะเลาะกัน ที่เรื่องจอดรถหน้าร้านอะ เขาเดินมาพูดเลยว่าเขาว่าเป็นตำรวจ ที่มีปากเสียงกันนะคะ แล้วสองคนนี้ก็เป็นลูกน้องเขาอยู่ที่โรงพัก เขาก็สั่งให้สองคนนี้มา เพราะ คนร้ายพูดเลยบอกว่าเขาสั่งให้มา พูดเลย แล้วงั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืมเห็นไหมฮะจริงๆไม่ได้รู้กันเป็นการส่วนตัวรู้วันนั้นสองอาทิตย์ที่แล้วที่มีเรื่องกันนะคะแล้วแนะนำตัวเองว่าแบบตำรวจชื่อตั้มและนี่แหละค่ะสี่ทุ่มเมื่อคืนในเหี่ยวนะคะหรือว่าทศพลโพการกับในแชมป์ค่ะนิพนธ์โพการค่ะนามสกุลเดียวกันเลยนะผู้ก่อเหตุมอบตัวที่สภ.ตาคลีแล้วนะคะโดยเขาบอกว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่ได้หนีไปไหนยอมรับว่าไปตีนางสาวแนนจริงค่ะวันเกิดเหตุเนี่ยตั้งใจไปซื้อเค้กว่าอย่างนี้นะ
อืม
เออแต่พอเจอหน้าแล้วทะเลาะกันเพราะแนนมักพูดใส่ร้ายว่าตัวเขากับน้องว่าเป็นคนไม่ดีเป็นสายตำรวจชอบไปล่อซื้อยาเสพติดแล้วก็ทะเลาะกันใช้หมวกกันน็อกตีที่หัวเขายอมรับส่วนตำรวจชื่อตั้มยอมรับเคยเห็นหน้าแต่ไม่รู้จักเป็นการส่วนตัว
เอามาอ้างเฉยๆ
ใช่ดูเรื่องทำแม่งทำแม่งไหมคะเล่าเรื่องไม่ตรงกันนะ
ครับ
หลังจากทราบว่าสองคนร้ายไปมอบตัว นางสาวแนนบอกอย่างนี้นะไม่สบายใจเลยอ่ะ
อืม
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะรู้สึกว่าคำให้การซักซ้อมกันมาแล้ว
อ๋อ
และช่วงค่ำที่ไปรอชี้ตัวผู้ต้องหาตำรวจยังไล่เธอกลับบ้านด้วย
ครับ
ไม่อยากให้เจอหน้าการอ้างว่าชี้ในรูปก็พอ
อืม
รู้ไหมแนนก็คิดมันผิดปกตินะ
อืม
เออส่วนเรื่องที่อ้างว่าเธอปากดีไปพูดใส่ร้ายเรื่องเป็นสายตำรวจยืนยันเลยไม่ใช่เรื่องจริงเพราะเธอไม่ได้รู้จักกับสองคนนี้
อืม
ทั้งแชมป์ทั้งเหี่ยวนะคะที่จำชื่อได้เพราะเขาเรียกชื่อกันน่ะ
ครับ
ก็เลยจำได้นะคะแล้วอีกอย่างคือก่อนหน้านี้ไปมีครอบครัวอยู่ที่อื่นเพิ่งกลับมาเปิดร้านเค้กที่นครสวรรค์ได้แค่ครึ่งปีไม่เคยมีเรื่องกับใครแน่นอนยกเว้นสองอาทิตย์ที่แล้วนั่นแหละ
อืม
ที่มีผู้หญิงมาเปิดหน้าให้ดูแล้วจำหน้ากูไว้แล้วก็พูดว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจชื่อตั้ม
อ๋อ
นะคะอืม
ครับอ่ะเดี๋ยวต้องสอบกันต่อนะฮะว่าตกลงแล้วข้อเท็จจริงที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะฮะแต่ว่าไปก่อเหตุเนี่ยนะฮะก็ แน่นอนฮะต้องดำเนินคดีนะครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด